สิบล้อเขามีอาการเขิน อันนี้เอาสิบล้อออกมา ตากแดด อ่อนๆ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปในกระบะหน่อยนึง เพื่อกระตุ้นการขับถ่ายของเขาออกมา เขาจะได้ขับสารยูริกออกมา ซึ่งสารยูริกตัวเนี้ยเดี๋ยวจะทำให้เขาเป็นนิ่วตอนโตต้องให้เขาขับออกมา เราจะ ให้เขา ตัวเป็นสีทองเลย ให้เขาอยู่ในนี้สักประมาณสิบ ห้าถึงยี่สิบนาที เขาจะ ได้กินน้ำอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้ถ่ายออกมา อันนี้เราเพิ่งจะเอาเขาลงมา อยู่ในนี้ได้ ประมาณ สองสาม นาที เดี๋ยวเราจะ ให้เขา ขี้ออกมาให้เรียบร้อย ถ่ายเขามาเขาเขินเนี่ย อ่ะ สิบล้อ สิบล้อ ขี้ไปก่อนนะลูก เดี๋ยวทำ ขี้เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่มาพาลงไปเดินเล่นนะ ว่าเขาเขาขี้เสร็จแล้วเราก็จะพาเขามาเดินเล่นตรงนี้ เขาชอบ เขาชอบเดินเล่นในที่ของเขา โอเค โอเค เดี๋ยวแม่ออกมารับนะคะ ตากแดดไปก่อนนะคะ จุ๊บจุ๊บ